ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะในวันนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันมาใหม่นะครับผมก็มาหารายได้นะครับผมก็คือเป็นเงินดอลลาร์นะครับผมสามารถถอนเข้า PayPal ได้นะครับผมก็ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับผมถ้าใครไม่มี PayPal ก็สามารถผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับผมถ้าใครมีแล้วสนใจหาเงินเข้า PayPal ก็มาดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็มาอ่าเรียนรู้วิธีในการหาเงินได้เลยนะครับผมจากแอป Pro Petition นะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปมานะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดในของ Play Store ได้เลย หรือว่าจะพิมพ์ชื่อในของแอปพลิเคชันนี้ไปดาวน์โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับผมซึ่งไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนหรือว่าเชิญคนเขามา ก็สามารถทำคนเดียวสามารถถอนได้เลยนะครับทำคนเดียวไม่จำเป็นต้องเชิญใครก็ได้ ก็สามารถถอนได้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับทำการติดตั้งไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเข้าในของแอปพลิเคชันแล้วก็วิธีในการสมัครกันเลยนะครับผมเนาะ โอเคถ้าใครติดตั้งมาเสร็จนะครับผมก็ มาในของแอปกันเลยนะครับผมหรือจะกดเข้าในของ Play Store เลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมเนาะ ถ้าเราเข้ามาในของหน้านี้แล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปนะครับผมกดตรงนี้ไปเลยนะครับผมหรือจะกดปิดโฆษณาก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นของโฆษณานะครับผมนะ โอเคก็กดไปนะครับผมกดตรงนี้แล้วก็ให้เรากดปิดไปนะครับผมนะฮะ คือตรงนี้เขาจะมีบอกให้เรานะครับผมนะถ้าเราทำการเชิญเพื่อนอ่าทำการเชิญเพื่อนเราก็สามารถได้รับอ่าเพชรหรือว่าได้รับเหรียญนะครับผมเอาไปแลกเงินดอลลาร์นะครับผมนะแต่ถ้าใครไม่เชิญเล่นคนเดียวก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับผมเล่นคนเดียวไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนได้เหมือนกันเดี๋ยวถอนขั้นต่ำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมนะส่วนในการสมัครนะครับผมเนาะก็ให้เรากดไปที่อ่าอีเมลหรือว่า Google Chrome นะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปซึ่งมันจะมีให้เราล็อกอินด้วยการใส่อีเมลของเรานะครับผมแต่ว่าผมขอแนะนำในการสมัครในของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมก็คือให้เรานะครับผมนะ ใช้อีเมลที่เราใช้สมัคร PayPal มาสมัครในของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมเวลาในการถอนเงินถึงจะไม่มีปัญหานะครับผมนะโอเคก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกอีเมลที่เราได้ผูกกับ PayPal ไว้เลยนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับผมอะในการสมัครก็สมัครแค่นี้นะครับผมง่ายๆนะครับผมสมัครแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมนะสมัครง่ายๆนะครับผมมันไม่ยากอะไรเลยนะครับผมนะ ซึ่งในของแอป Pro อ่า Station อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งในของแอปนี้นะครับผมก็ทำงานคล้ายๆเหมือนแอป อ่า Riot ที่ผมได้ทำการรีวิวนะครับผมหรือได้ทำการบอกไว้นะครับว่าแอปนั้นถอนได้จริงผมได้ถอนไปแล้วนะครับผมอ่า ผมได้ถอนไปแล้วนะครับผมจำนวนหกสิบนะครับผมอะสตางค์นะครับผมนะโอเคเนาะ โอเคเรามาในของวิธีในการทำงานของแอปนี้กันเลยนะครับผมนะก็การทำงานก็คือให้เรานะครับผมอะอ่าเห็นไหมตรงที่ผมวงเนี้ยก็คือให้เรานะครับผม อ่าปักตรงนี้นะครับผมปักเอาไว้นะครับผมอ่ะอ่า ผมได้ยี่สิบแปดอ่ายี่สิบเจ็ดเพชรนะครับผมก็คือยี่สิบเจ็ดเพชรอ่าเมื่อกี้ผมได้ส้มนะครับผมอ่ะผมได้ส้มสองอันเนาะก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะอ่า ได้อยู่ยี่สิบแปดเพชรนะครับผมอ่ะอ่ายี่สิบแปดเพชรนะครับผมก็คือจำนวนเพชรที่เราจะได้นะครับผมก็คือตามข้างล่างนี้เลยนะ นี่คือถ้าเราได้ แอปเปิล เราก็จะได้อยู่ที่ห้าสิบเพชรนะครับผมถ้าเราได้อ่าอันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะยี่สิบห้านะก็จำนวนเพชรก็จะได้ตามนี้เลยข้างล่างรูปผ้านี้เลยนะครับผมว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่ก็ขึ้นกับรูปผ้าที่เราอ่าได้นะครับผมนะจำนวนที่เราสามารถหาสายฟ้านะครับผมก็คือ ทุกคนเห็นข้างบนสายฟ้าข้างบนนี้ไหมครับผมอ่ะสายฟ้าตรงนี้ครับผมซึ่งสายฟ้านี้นะครับผมเราจะใช้ในการหาเพชรนะครับผมเพชรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเราจะใช้ในการหาเพชรนะครับผมเพื่อทำการถอนเงินเข้า PayPal นะครับผมนะ ก็การทำงานก็เรื่องเหมือนเดิมนะครับผมอ่าลบนะครับผมโอเคได้ส้มสามอันก็อันละหนึ่งเพชรนะครับผมก็ไปนะครับมันจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับผมก็เราก็ทำการปิดโฆษณาได้เหมือนกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรอโฆษณาเสร็จก่อนเนาะ ซึ่งแอปนี้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปในของวิธีในการเชิญเพื่อนแล้วก็ วิธีในการหาสายฟ้ากันเลยนะครับผมนะการหาสายฟ้าแล้วก็ในการเชิญเพื่อนนะครับผมแล้วหรือรหัสแนะนำของเรานะครับผมก็ให้เรามาตรงที่ตรงกลางนี้ได้เลยนะครับผมนะตรงกลางนี้นะครับผมเนาะ โอเคก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมส่วนในการหาสายฟ้าก็คือ ให้เรานะครับผมดูโฆษณาอ่า อ่ารอสักครู่ซึ่งการดูโฆษณาที่เราจะได้สายฟ้าก็คือเราต้องดูสองอันนี้นะครับผมนะสองอันนี้นะครับผมก็ให้เรากดดูเข้าไปได้เลยนะครับผมฮะ โอเคพอเรากดดูแล้วนะครับผมก็รอปิดโฆษณานะครับผมซึ่งผมขออนุญาตนะครับผมข้างตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมพอเราทำการดูโฆษณาเสร็จแล้วก็ปิดโฆษณาได้เลยนะครับผมนะเราก็จะได้รับสายฟ้านะครับผมอ่ะอ่าสายฟ้าก็จะขึ้นมาข้างบนนะเมื่อกี้ผมได้แค่สิบเก้านะครับมันเพิ่มมาแล้วสามสิบสองนะครับผมเราก็ได้สายฟ้าไปที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะ cooldown หนึ่งวันนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะ cooldown อ่า หนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับผมนะก็อ่าดูโฆษณาก็สามารถได้รับสายฟ้านะครับผม แล้วก็มีวิธีในการหาเพชรด้วยก็คือสองเมนูนี้นะครับผมอ่ะอ่าสองเมนูนี้ก็คือเป็นการโหลดเกมหรือว่าการเล่นเกมเราก็สามารถได้รับเพชรมาทำการถอนได้เหมือนกันนะผมซึ่งจะได้เพชรค่อนข้างเยอะแต่ว่าในการทำก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของการเชิญเพื่อนนะครับผมนะการเชิญเพื่อนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของการใส่รหัสอ่าเชิญเพื่อนนะครับผมเนาะ ส่วนอ่ารหัสในการเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าใครที่ไม่มีรหัสในการเชิญเพื่อนก็สามารถเอารหัสเชิญเพื่อนของผมไปใส่ได้นะครับผมก็คือ เก้า สาม บี แปด สอง นะครับผมนะหรือจะเอาของเพื่อนๆไปใส่ก็ได้นะครับผมถ้ามีรหัสของเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับเอาไปใส่แล้วก็เราก็จะได้รับสายฟ้านะครับผมนะแล้วเอาจากได้รับเพชรด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในของแอปนี้จะได้รับเพชรเหมือนแอป Lion หรือเปล่านะครับผมนะ โอเคนะครับเราก็จะได้รับสายฟ้าเพื่อทำการมาหาเพชรด้วยนะครับผมบางครั้งก็จะได้เพชรเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งมาทำใหม่ๆเหมือนกันนะครับผมนะ โอเคถ้าเราจะใส่โค้ดหรือว่าใส่รหัสนะครับผมอ่าผู้แนะนำก็คือให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผมฮะ ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมขอไปเอารหัสแนะนำก่อนนะครับผมเนาะเพื่อทำการมาใส่ให้ทุกคนดูได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็มาใส่รหัสแนะนำแล้วก็เพื่อทำการรับสายฟ้าเอาไปหาเพชรได้เลยนะครับผมนะก็ตามที่ผมบอกเลยกดจากตรงนี้นะครับผมนะ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมโอเค ก็ให้เราปิดโฆษณานะมันจะมีโฆษณาขึ้นนะครับผมเขาก็จะมีให้เราใส่ คิว อาร์ code ก็คือใส่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ ก็ให้เราใส่อ่ารหัสแนะนำไปใส่ของเพื่อนๆก็ได้หรือว่าจะใส่ของผมก็ดีเหมือนกันต้องขอบคุณนะสำหรับคนที่ใส่ของผมเนาะโอเคก็ให้เรากดไปที่อ่า enter ได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมอ่าผมก็จะได้รับสายฟ้ามานะครับซึ่งเมื่อกี้ผมสายฟ้ามีทั้งหมดอ่าสามสิบ อ่าสามสิบสองนะผมรับมาอีกยี่สิบก็กลายเป็นห้าสิบสองนะครับผมเพื่อรับสายฟ้านี้มาทำงานเพื่อหาเพชรนะครับผมก็ตามข้างบนนี้เลยนะหาเพชรนะครับผมอ่า นี่ก็ประมาณนี้นะฮะมาการหาเพชรนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมก็พอเราใส่รหัสเชิญเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะหายนะครับผมนะ ถ้าเราจะทำการเชิญเพื่อนนะครับผมก็ให้เรากดไปตรงนี้นะครับผม คิว อาร์ code ของเรานะครับผมให้เรากดเข้าไปนะครับผมอ่ะโอเคแล้วมันจะมีโฆษณาให้เราปิดโฆษณานะครับผม พอเรากดมาแล้วนะครับผมก็มันจะมีลิงก์เนาะก็ให้เราสามารถคัดลอกลิงก์ไปได้เลยนะครับผมนะสองมือถือของใครคัดลอกยังไงก็คัดลอกไปได้เลยนะครับผมเนาะโอเคเรามาในของขั้นตอนในการถอนในของแอปนี้ได้เลยนะครับผมก็คือในการถอนนะครับให้เรามาตรงที่ withdraw นะครับผมคืออยู่ตรงนี้ก็เป็นมันเป็นกระเป๋านะครับผมก็ให้เรา กดเข้าไปนะครับผมซึ่งในการถอนคือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมก็ใช้เพชรอยู่ที่ สองพัน เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ถึงอถอนได้สูงสุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมก็ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมนะเล่นฟรีสามารถถอนได้นะครับผมนะไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ อ่าอยู่ที่ว่าใครอ่าขยันทำหรือเปล่านะครับผมซึ่งในการรับสายฟ้าก็สามารถรับฟรีได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเค ผมยังไม่สามารถทำการถอนมาให้ทุกคนดูได้นะครับผมแต่ว่าในการถอนเงินก็คล้ายๆเหมือนของการถอนเหมือนของแอป Lion เลยนะครับผมก็มันเป็นอ่า จากเครือข่ายเดียวกัน แต่ว่ามันแค่แบ่งแอดไปคนละแอปเท่านั้นเองนะครับผมนะโอเคเนาะก็วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็ อ่าขออภัยด้วยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากทำนะครับผมก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็อ่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ